เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน ความเจ็บปวดหัวใจของคนไร้สถานะ คือหนุ่มคนนี้เป็นรปภ.คบกับแม่ค้า แม่ค้าก็มีใครอีกคน หนุ่มรปภ.อยากมีตัวตนก็มักจะโพสต์รูปคู่แม่ค้าอยู่ตลอดแม่ค้าไม่พอใจบอกเธอทำแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวใครอีกคนของฉันรู้แล้วทำอย่างไร ก็เลยจ้างคนมากระทืบหนุ่มรปภ.คนนี้บาดเจ็บเลยค่ะ นี่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบตอนแรกเขาก็ได้รับเรื่องแค่ว่ามีการทำร้ายร่างกายนะคะ3 รุม 1นะที่หน้าสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุดรธานี ที่เกิดเหตุพบในกิจอายุ 56 ปี เป็นรปภ.อยู่ที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุดรธานีเนี่ยแหละค่ะบาดเจ็บที่ใบหน้า นางสาวดาอายุ 48 ปี เป็นแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งคู่กรณี ก็ยืนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย แต่ต้องบอกแบบนี้นะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเล่าเนื้อหาไม่ตรงกัน แต่ค่อยๆฟังไปนะคะฝากฝั่งของในกิจคนเจ็บ เขาบอกว่ามีผู้ชาย 3 คนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดถือมีดแล้วมารุมทำร้ายเขา พร้อมกับพูดว่ามึงทำพี่สาวกูเหรอ ส่วนสาเหตุเนี่ยเกิดจากที่เขาคบกับนางสาวดาซึ่งเป็นแม่ค้า ร้านก็อยู่แถวแถวสำนักงานปฏิรูปที่ดินนั่นแหละ คบกันมา 4-5 ปี ต่อมานางสาวดาไปมีแฟนใหม่เป็นคนขับรถตู้แล้วมาขอเลิกกับเขา เลิกไปได้อาทิตย์หนึ่งนางสาวดาเนี่ยคิดว่าเขาส่งภาพลับไปข่มขู่แฟนใหม่ว่ายังไม่เลิกกันนางสาวดารู้ก็เลยโกรธมากว่าอุ้ยเดี๋ยวแฟนใหม่ฉันรู้เนี่ยจะทำยังไงก็เลยจ้างคนมาทำร้ายรปภ.คนนี้ ตัวเขาเนี่ยบอกว่าไม่ได้ส่งภาพลับอะไรเลยแค่โพสต์รูปเก่าสมัยที่ยังคบกันเท่านั้น แล้วตอนที่นางสาวดาไปมีแฟนใหม่เนี่ยยังไม่ได้เลิกกับผมด้วยนะฟังหน่อยค่ะ
ทำร้ายร่างกายผม ผู้ใดเออ สาเหตุเขา3 ต่อ 1ครับเขามา มีอาวุธมีดพกดอกหนึ่งครับเขาตีอยู่ข้างหน้านุ่นฟุตบอลเลยครับ
อ๋อเขามาเขาว่าไง
เขามาว่ามึงเฮ็ดเอื้อยกูบอกเฮ็ดเอื้อยกูบอกสินะครับ
อืมชื่อ
เพราะว่าเขาโกรธแค้นผม
กดแค้นเรื่องอย่าง
โกรธแค้นเรื่องชู้สาวนี่แหละครับว่าผมไปบอกผู้บ่าวเขาว่า ผู้นี้ว่าโพสต์ว่าจังซี่จังซี่นะครับ
อืม
ลักษณะคือเขาย่านแฟนเก่าแฟนใหม่เขาย่านเขาเครียดครับ
แต่ก่อนเฮาเป็นแฟนกับเราอ่ะ
แฟนกับแกนี่ประมาณ 4-5 ปีครับ
เลิกกันโดนแล้ววะ
เลิกกันสักพักนึงนะครับเพราะว่าผู้ใหม่เขามา บัดนี้ผู้ใหม่เขามาย่านผู้ใหม่เขาหูจักเขาก็เลย มาหาบอกทำลายร่างกายผมครับ นะครับ
คือตัวรปภ.คนเจ็บเนี่ยค่ะเขาบอกว่าดาเนี่ยแหละคบซ้อนทั้งสองคนนะหลังจากนี้เขาขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้อีกแล้วส่วนดาบอกแบบนี้ค่ะ ว่า ดากับกิจเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรกันนะแค่ไปมาหาสู่กันแล้วก็อยู่คนละห้องด้วยกิจนี่แหละล้ำเส้นเธอหลายเรื่องแล้วเธอไม่เคยให้สถานะอะไรกับกิจด้วยกิจชอบทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทั้งที่เธอมีคนคบอยู่แล้วก็เป็นแฟนเก่าที่กลับมาคบกันใหม่นี่แหละกิจมักจะกวนประสาทยั่วโมโหโดยการส่งรูปแบบไม่ดีรูปแบบอยู่บนเตียงหรืออะไรแบบเนี้ยเพื่อจะไปให้แฟนใหม่ของเธอเนี่ยรับรู้เธอรู้สึกว่าแบบนี้มันล้ำเส้นเกินไปโมโหก็เลยส่งลูกน้องไปสั่งสอนฟังหน่อยค่ะ
ที่ร้านมาสั่งสอนมันหน่อย
ลูกน้องที่ร้านนี่หมายถึงอยู่ที่
แค่คบหาไปมาหาสู่อยู่คนละห้องด้วย
ครับ
แล้วทีนี้เอาแกเข้ามาช่วยขายของ
อ่า
แล้วแกก็ล้ำเส้นเราหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราบอกว่าไม่ให้สถานะนะ
อ่า
แต่แกก็แสดงความเป็นเจ้าข้อเจ้าของเรานู่นนั่นนี่
ครับ
แล้วเราก็มีคนคบของเราอยู่แล้วแล้วแกมันก็จะกวนประสาทเขาคนของเราน่ะ
ครับ
แฟนของเราน่ะ ส่งรูปนั่นนี่ส่งรูปไม่ดีหรอไปส่งไปให้เขาดู แล้วเอารูปเราไปลง TikTok ประจานเราส่งหาญาติพี่น้อง ส่งหาเพื่อนทุกคนเพื่อนเฟซที่เป็นผู้ชายทุกคน
อืม
ทีนี้เราก็เลยโมโห
ครับ
เราก็มีคนของเราอยู่แล้วแล้วเราไม่อยากคบกับมันต่อไปมันมีคดีติดตัวด้วยนะตอนนี้
อืม
เราก็เลยให้ลูกน้องที่ร้านมาสั่งสอน
ครับ
แค่นี้เขาไม่ได้พกอาวุธอะไรมาเลย คือเราบอกมันแล้วแต่มันไม่หยุดปากมันก็บอกว่าจบจบแต่มันไม่จบแต่มือมันจิ้มจิ้มส่งไป
อืม
ก็ไม่ได้ประมาณนี้
คำถามคือแล้วเราไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย <laughs> คืออย่างนี้คุณผู้ชม คือความที่มันมีเหตุทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นค่ะตำรวจก็ต้องสอบสวนทวนความที่สำคัญคือคู่กรณีก็อยู่ในจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ ก็เลยต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ท้ายที่สุดแล้ว ถึงแม้ตัวแม่ค้าจะบอกว่าแค่ไปสั่งสอนเนี่ยจะได้รู้จะได้ให้หลาบจำแต่ไม่ได้นะคะทำร้ายร่างกายยังไงก็มีความผิดดำเนินคดีต่อนะคะ